ยังไม่เห็นเลยว่ะโพ
เนี่ยหินก้อนนี้เลย
ไอ้ขับมาข้ามถนนมาตัวนึง
หินข้างหน้าเลยเนี่ย
ตอนแล้วโพ
เฮ้ยเพื่อน
หลังกูมาหลังกูมา
ไม่ ครบไม่ครบไม่ครบ
เฮ้ยมันข้ามถนนมา
โอ้ยเฮ้ยเจ็บแล้วตัวข้ามถนนน่ะโดนสองนัดกูโดนที่เล่นยิง
ผมโดนหลังมานึง
มันหนีวะรถกระบะไม่มีเฮ้ยมีหน้ามึงเลยคุณหมอให้เจอต้นไม้
ครับ
อย่าปีนะเทศ
เฮ้ยคือไปชุบแล้วคือไปชุบแล้วคือไปชุบแล้ว
คือไปชั้นสองเหรอ
เข้าไปแล้ว
ใช่ตัวเดียวตัวเดียวคือไปชุบตัวเดียว คือไปชุบตัวเดียว ชั้นสองอ่ะเหลือ
มีซ้ำอ่ะ
พอแล้วเหรอ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองตัวนึง
ไปห้องลึกหน่อย
เอาชั้นหน่อยเอาชั้นหน่อยชั้นหน่อยชั้นหน่อย
ไปห้องลึกหน่อย
ไม่ต้องไฟหรอกขึ้นยัดดีกว่า
มันควันแล้วเร็ว
เฮ้ยภูคนเดียวอ่ะ
โอ้
เออเวียดนามว่ะเวียดนามไหมไอ้
ไอ้
ชั้นหนึ่งมีชั้นหนึ่งมีชั้นหนึ่งมี
ภูไม่เคยแพ้เวียดนามอ่ะ
ชั้นหนึ่งมันควันนะเหรอ
<laughs> ไอ้ผมเอฟแบ็กพอได้ใช่ไหมโค้ช
เออ
โอเค
แล้วผม
แต่
มาผมข้ามไปสองนะ
ไอ้นี่ฟิลิปปินส์
เฮียสามกูอีก
ครับ
เบนชุบหน่อยเบนชุบพี่หน่อย
ครับไป
ตัวเดียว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 
มันอยู่นอกวงไอ้เหี้ย
อุ้ยใครข้างหลังอีกอ่ะอ๋อโอ้สวรรค์
กูนะ ซ้ายขวา
มันอยู่หลังล้ออะไรเงี้ยก็เป็นไปได้
มันวิ่งไอ้เหี้ย
อันฉันวิ่งนู่นแล้วให้ตัด
โอ้กูโดนหลาด
ล่าสุด ไม่ไปไหนวะ
เฮ้ย
กัดจ้าวิ่งเข้ากัดจ้า
ไอ้เหี้ย
ไล่อีกทีไล่อีกที2 เมตร2 เมตร2 เมตรพี่2 เมตร
รอฆ่าในควันให้
บินสองตัวหน้ามึงอะบิน
ดูแล้ว
เด็กตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวหลังไปไหนแล้ว
ตรงรถอีกตัวหนึ่งบิน
เอา
ไอ้จักเงา
ห้องเดิมเลยแล้วเจ็ดตัวหนึ่งแล้ว
มากูไม่มีเลือด
น้องตัวหนึ่งแล้ว
กูไม่ได้
ห้องน้ำ
ไม่มีเลือด
เฮ้ยทำไมมันหวาป่ะ
มีใครอะครับมีใครอะครับไม่รู้จักเลย
มันเหมือนเดิมไอ้เหี้ย มันแค่สกินสเกลที่มาร์คบอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยขอซ้ำดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สองอันนี้
เฮ้ยมีใครกูมาวะไอ้เกดอ่ะ
มันเข้าน้อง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 
ตัวค้
นั่น เหตุแม่อะไรวะเนี่ย
ได้น้องได้น้องได้น้อง
ำเยอะจังวะไอ้เหี้ยอะไรวะ ตัดนึกว่าฝูงซอมบี้ ตั้งหินเหรอ
เออ
กูน็อกเพื่อนกูน็อกในบ้านมีภูในบ้านมีภู
เฮ้ย
ไปหนึ่งปุ๊บ
ในบ้านจะซ้ำกู
แค่ไหนเพิ่มแค่ไหนอะ
ดาวชั้นหนึ่งในบ้านชั้นหนึ่ง ภูไม่ไหวแล้วพวกกูต้องการกำลังเสริมคุณภู
บ้านกูใช่เพิ่มกูอยากชอบเลยวะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
สองตัวเลยภูเจ็บอ่ะ
กูดูดัดไฟอยู่
เอาเลย
ตัวนึงเจ็บชั้นสอง
แง้มดัดไฟอยู่
ชั้นสาม
สาม
ตามต้องตามต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
ข้ามาจบ
หายอยู่ เจอละ
เจ็บอ่ะโดนไป2 เม็ดตัวนั้นอ่ะหมวกแดง
โอ้โห
พี่จอบ โอ้หมูจอบ
อ่ะครับพยาสองตัว
น็อก
อีกตัวหนึ่งบิ๊ก ตายตาย
ตายหมด
อีกตัวหนึ่งนะเว้ยไม่ใช่
สองตัวนะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ตาม
เอามีคนนี่หว่ามีคนเหรอ
เพื่อนเในดักในดัก
ไม่ช่วยก่อนดีกว่า
หน้าบ้านมา
ไม่ดักไอ้เหี้ย
เพื่อนใจเย็นกูเจ็บกูเจ็บใจเย็น
เออ
ไอตัวบ้านน้องไปแล้วเพิ่ม
เฮียใครทำน้องกูไว้สัตว์
สองคนนะริมโกดังฝั่งนี้เลยมาสาม ต้องนี้ดิวะไอพี
เฮียศพบานเลย
ปั๊ม เฮ้ยนั่งอยู่
ชั้นสอง
มาครับนะ
ชิดเลยชิดเลย พี่ล้ม พี่น็อกสองนะพี่
มาอะไรพี่
ลงเนี้ย กล้ามาก
เฮ้ย
เจอ
อุ้ย สองเหรอ
ใช่พี่ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
อุ้ยชั้นหนึ่ง
โอ้ย แม่งโดดลงมา
โอ้ย
ต้องดังเลยเหรอ
เออ คนยิงมาจากไกลๆอ่ะ
ได้ใช่ปะ เฮ้ย
เฮ้ยมี
ตายตายตายเข้ามาตายเลยพี่
ศพพี่ศพ ศพจะศพ เหมือนจะมีอีกตี้นะในเนี้ย
ครับพี่
เมื่อกี้มันยิงกับอีกตี้นึง
ในก็ดังในก็ดัง
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เนี่ยได้เป็นหนังแขกเลยอ่ะ
ผมเป็น spectator
พี่บนหัวผมมาตัวหนึ่ง
มันนั้นมึงไม่ดูนะครับ
มีสองตัวเลยป่ะหรือตัวเดียว
ใช่ครับพี่อีกตัวหนึง
โอ้ยอีเชี่ยมีอีกตัว
ลองกับพี่เสื้อแดงปะ
ไปอย่างเดียวไม่มียาแล้ว
ของจริง
ตัวเดียวเลยเหรอ
ครับพี่
ไม่มีตะโขบไปยิงกับมันวะ
มาใกล้แล้วเหรอพี่
ไม่ผมยิงเรียกมันออกมา
มันวิ่งไปหลังบ้านอ่ะ
ไม่ลงมาสักที
ขวาขวาวิ่งออกขวา ขวากู
เจ็บเจ็บเจ็บตัวนั้นเจ็บ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวคานไปหาเดี๋ยวคานไปหา
แป๊บแป๊บแป๊บนึงพี่ใจเย็น
เจ็บมากพี่ข้างหน้า
หามันละ
เดี๋ยวข้างในตัวหนึ่ง
อุ้ยใครยิงน้องกู
หมด
น้องพี่เอาปะต้องเอาปะ
มาสอง
แล้วไหนโบ
บ้านซ้ายบ้านซ้าย
บ้านไทยชั้นหนึ่งเจ็บแล้วกูยิงมันเจ็บ
คุณนึกว่าเสียงไอบีตอนแรก
ผมไม่รู้มาก่อน
กูนึกว่าใช่เหมือนกัน
เอ้า
ไอ้เหี้ย
ลูกอีกลูกอีกลูกระวังอีกลูกแล้ว
เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เห็นไหมไม่มีไอ้สัตว์
มันหมดยังอ่ะ
แล้วหมดแล้วกูหล่อ
สุดยอด สุดยอด
เฮีย ไอ้แม่กูตกใจหมดเลยครับ
สุดยอดสุดยอดเย็ดแม่
เขาคุยกับกูไงเมื่อกี้ฮัลโหลกูเลยจะคุยกับเขาไอ้เหี้ย
แมวไอ้เหี้ยตบมือขนาดนี้นะไอ้สัตว์
กูทำเหี้ยอะไรอยู่
เก็บของ
หัดเกรงใจบ้างไอ้สัตว์
เกรงใจเหี้ยอะไรกูน็อกเย็ดแม่พอวีเคนดี้กูวิ่งชุบมึงคนแรกเลยไอ้สัตว์
มีคนมีขวางทางว่ะ
โอ้ได้เย็ดแม่มึงจำไว้ผู้เพื่อนรักแค่นี้
ไอ้โว้ปีตรงนี้ได้ปีตรงนี้ได้โบล่องนี้ปีนได้อยู่
กูเล่นทำไม มึงกูมาเล่นทำไมเนี่ยมึงกูมาฆ่าไอ้เหี้ย
ไม่อยากได้แม็กดำอ่ะมึงเอาแม็กดำให้มันก่อนเดี๋ยวกูจะชุบมึง แม็กดำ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 
ไม่มี
แม็กดำ
ไอ้
กูไม่มี
ก็แถวก็แถว
อ้าว
ก็แถว
ครับสวัสดีครับทุกคน
เอามาแม็กดำ
อะไรไอ้เหี้ยไม่เอา
แม็กดำที่ใส่มินิอ่ะมันไม่ต้องใช้
มึงก็ชุบกูก่อนสิโง่
ก็ดับมาก่อนดิ
มึงก็ drop ก่อน
ไม่เอามึงชุบ
ดับแม็กดำก่อน
มึงชุบ
ก็ดับแม็กดำก่อน
drop ไม่ drop
ชุบก่อน
เดี๋ยวกูชุบ
ไม่ได้ drop อ่ะ
ชุบก่อน
มึงก็ drop สิ
ชุบก่อน
ไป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 
เฮ้ยมึงก็ชุบก่อนดิ
ไม่ drop แม็กดำกันก็ได้
ไอ้ผู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวจะตายแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เอา
มึงก็ drop แม็กดำ
มึงเอามาดิ
อะไรเนี่ย
มึงชุบ
เอ็ดมินิมัน
มึงชุบ
มินิ
กูบอกให้มึงชุบ
เอาเดี๋ยวดอม
ชุบ
ดอม
ไอ้ปูกู
ดอมดอม
ชุบ
เอาแล้วไม่ยกคุณพีกันอ่ะพวกคุณนี่หลุดนะเว้ยพวกคุณนี่หลุดนะเว้ยคุณพีงอนเลยเพี่ย
มึงไม่ดับอ่ะ มึง ไม่ดับแม็กดาวน์
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละ99 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป